ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing Su-27 Flanker vs F-15 Eagle การเปรียบเทียบสุดยอดนักรบทางอากาศของรัสเซียและสหรัฐอเมริกา Su-27 Flanker และ F-15 Eagle คือสองตำนานแห่งยุคสงครามเย็นที่สะท้อนแนวคิดทางวิศวกรรมและยุทธศาสตร์การรบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างสองมหาอำนาจทางทหารของโลก ทั้งคู่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจเดียวกัน การครองอำนาจเหนือฟากฟ้าแต่แนวทางของแต่ละฝ่ายกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฝ่ายหนึ่งคือพลังและความยืดหยุ่นสูงสุดของรัสเซีย อีกฝ่ายคือความแม่นยำและความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีของอเมริกา เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันในแง่ของระบบ Fly-by-Wire เรดาร์ขั้นสูง ความคล่องตัว Agility สมรรถนะรบหลายภารกิจ Multi-Role Performance และระบบอวิโอนิกดิจิทัล Digital Avionics ความแตกต่างของสองสุดยอดนักรบแห่งน่านฟ้าจะเผยให้เห็นถึง ปรัชญาแห่งการครองอากาศ ที่แท้จริงของทั้งสองประเทศ ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire เทคโนโลยี Fly by Wire ถือเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4 และ 5 เพราะมันเปลี่ยนโฉมการควบคุมอากาศยานจากกลไกเชิงกลไปสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ สำหรับ Su-27 Flanker ของรัสเซียระบบนี้ถือเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ในวงการอากาศยานโซเวียต เพราะก่อนหน้านั้นเครื่องบินของรัสเซียส่วนใหญ่ยังคงใช้ระบบควบคุมกลไกแบบดั้งเดิม Su-27 ติดตั้งระบบดิจิทัล Fly-by-Wire แบบ 4 ช่องทาง Quadruplex ที่ทำให้เครื่องบินสามารถไม่เสถียรโดยธรรมชาติ ได้อย่างตั้งใจซึ่งเป็นสิ่งที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถทำได้ ความไม่เสถียรนี้ถูกควบคุมโดยคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลการเคลื่อนไหวทุกมุมในเสี้ยววินาที ทำให้ Su-27 สามารถทำมุมปะทะอากาศ Angle of Attack ได้สูงมากโดยไม่สูญเสียการควบคุม นั่นคือสาเหตุที่ Su-27 สามารถทำท่าการบินระดับตำนานอย่างปูกาเชฟ Cobra Maneuver ได้ซึ่งเป็นการดึงหัวเครื่องขึ้นในมุมสูงกว่า 90 องศาแล้วลดลงอย่างราบรื่นการเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่เพียงสร้างความประทับใจในงานแสดงการบิน แต่ในสนามรบจริงมันหมายถึง ความสามารถในการควบคุมการรบในระยะใกล้ได้อย่างเด็ดขาด Fly by Wire ของ Su-27 จึงไม่ใช่แค่ระบบช่วยบินแต่มันคือหัวใจของปรัชญา การรบด้วยความคล่องตัวสูงสุดของรัสเซียอย่างแท้จริง ในขณะที่ F-15 Eagle ของสหรัฐอเมริกานั้นเดิมทีไม่ได้ใช้ Fly by Wire เต็มรูปแบบเครื่องรุ่นแรกแรกใช้ระบบควบคุมแบบ hydromechanical ผสมกับระบบไฟฟ้าเสริมเพื่อเพิ่มความเสถียรและความแม่นยำในการควบคุม อเมริกาให้ความสำคัญกับ ความเชื่อมั่นในนักบิน และความน่าเชื่อถือของกลไก มากกว่าเครื่องที่ไม่เสถียรทางอากาศ แต่ในรุ่นหลังๆ เช่น F-15C F-15E และโดยเฉพาะ F-15EX ได้ถูกอัปเกรดให้มีระบบดิจิทัลช่วยควบคุมการบินมากขึ้น เพื่อให้ตอบสนองต่อสถานการณ์การรบที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น จุดเด่นของ F-15 คือความเสถียรความเชื่อถือได้และการควบคุมที่แม่นยำในทุกระดับความเร็ว ระบบควบคุมการบินของ F-15 จึงสะท้อนปรัชญา ความเหนือกว่าที่ควบคุมได้ แทนที่จะเน้นการพลิกแพลงสุดขีดแบบรัสเซีย เรดาร์ขั้นสูงดวงตาแห่งอำนาจทางอากาศ เรดาร์เป็นหัวใจขององค์การรบยุคใหม่ เพราะมันคือตัวกำหนดว่า ใครเห็นก่อนคนนั้นชนะก่อน Su-27 ติดตั้งเรดาร์ N001 Pulse Doppler ซึ่งในยุค 1980 ถือเป็นระบบที่ทันสมัยมาก มันสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ในระยะไกล แต่ในช่วงแรกยังมีข้อจำกัดในเรื่องการติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันและการต้านทานสัญญาณรบกวน ต่อมาได้มีการพัฒนาเป็นรุ่น N001V และ N001VE ที่มีความสามารถในการประมวลผลข้อมูลและติดตามเป้าหมายได้หลายลำในเวลาเดียวกัน จุดเด่นของระบบเรดาร์ของ Su-27 คือการผสานการทำงานกับระบบค้นหาอินฟราเรด IRST Infrared Search and Track ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายโดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ นั่นหมายความว่า Su-27 สามารถมองเห็นศัตรูโดยไม่ถูกมองเห็น ได้เปรียบในสภาพแวดล้อม สงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับ ส่วน F-15 Eagle ถือเป็นเครื่องบินที่สร้างมาตรฐานของเรดาร์ยุคใหม่ อย่างแท้จริงเรดาร์ and APG 63 ของ F-15C และรุ่นพัฒนาต่อมาอย่าง APG 70 และ and APG 82 AESA เป็นระบบที่มีกำลังส่งสูงความละเอียดสูงและสามารถติดตามหลายเป้าหมายได้พร้อมกัน เรดาร์แบบ AESA Active Electronically Sky Array เป็นหัวใจของ F-15 รุ่นใหม่ซึ่งให้ความสามารถในการตรวจจับที่รวดเร็ว มีความทนทานต่อการรบกวนสัญญาณสูง และสามารถทำงานได้หลายโหมดพร้อมกัน Multi-mode ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาการติดตามการชี้เป้าหมายหรือการรบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์ของ F-15 ยังทำหน้าที่เป็น ศูนย์บัญชาการบินขนาดย่อม สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่น ๆ หรือระบบเรดาร์ภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นแกนหลักของยุทธวิธี Network Centric Warfare ของสหรัฐอเมริกา ความคล่องตัว Agility พลังแห่งการควบคุมและอำนาจทางฟิสิกส์ เมื่อพูดถึงความคล่องตัว Su-27 มักถูกยกให้เป็นเครื่องบินที่มีความสามารถในการบินแบบ เหนือขีดจำกัดของอากาศพลศาสตร์ การออกแบบปีกและลำตัวแบบ Blended Wing Body ทำให้เกิดแรงยกมหาศาลในทุกมุมการบิน เครื่องยนต์ AL31F2 เครื่องมีแรงขับสูงมากจนเครื่องสามารถปีนขึ้นในแนวดิ่งได้อย่างต่อเนื่อง และยังมีแรงขับต่ออัตราน้ำหนักตัวที่เกิน 1 ต่อ 1 ทำให้สามารถเร่งความเร็วขึ้นได้แม้อยู่ในแนวตั้ง การควบคุมแบบ Fly by Wire ช่วยให้ Su-27 ทำการบินในมุมที่เครื่องบินทั่วไปจะสูญเสียการควบคุม เช่นการบินที่มุมปะทะสูงกว่า 100 องศา โดยไม่ตกการรบระยะประชิด Dogfight จึงเป็นจุดเด่นของ Su-27 อย่างแท้จริงเพราะมันสามารถเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้ในพริบตาและควบคุมพลังงานของเครื่องได้อย่างยืดหยุ่น ในอีกด้านหนึ่ง F-15 Eagle แม้จะไม่สามารถทำท่าการบินสุดขีดแบบ Su-27 ได้แต่ความคล่องตัวของมันไม่ได้ด้อยกว่าเลย เครื่อง F-15 มีอัตราไต่สูงที่สุดในโลกในช่วงเวลานาน มากกว่า 50,000 ฟุตต่อนาที โครงสร้างปีกใหญ่และเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 ให้แรงขับมหาศาลที่ช่วยให้เครื่องสามารถเปลี่ยนทิศทางได้รวดเร็วแม้ในความเร็วสูง จุดเด่นของ F-15 คือความสามารถในการรักษาพลังงานในระหว่างการรบ การบินในระดับความสูงมากกว่า 60,000 ฟุตโดยยังคงการควบคุมที่มั่นคง ทำให้เครื่องสามารถเลือกเวลาและสถานที่ในการรบได้อย่างชาญฉลาด ความคล่องตัวของ F-15 จึงไม่ใช่เพื่อการพลิกตัวสุดขีด แต่เพื่อควบคุมสถานการณ์การรบด้วยพลังและประสิทธิภาพ สมรรถนะรบหลายภารกิจ Multi-Role Performance Su-27 เดิมถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจครองอำนาจทางอากาศเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงระยะปฏิบัติการไกลและพลังบรรทุกอาวุธสูงมันถูกดัดแปลงไปสู่รุ่นหลากหลาย เช่น Su-30 Su-33 Su-35 ซึ่งกลายเป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่สามารถทำได้ทั้งการสกัดกั้น การโจมตีทางทะเลและการทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ ระบบควบคุมอาวุธที่อัปเกรดและเรดาร์ที่ปรับโหมดได้หลายแบบทำให้ Su-27 และตระกูล Flanker ทั้งหมดกลายเป็น แพลตฟอร์มอเนกประสงค์ ที่ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ในทุกมิติ F-15 เองก็เดินทางบนเส้นทางที่คล้ายกัน จากนักรบครองอากาศกลายเป็น นักล่าทางยุทธศาสตร์ ในรุ่น F-15E Strike Eagle ที่มีขีดความสามารถโจมตีภาคพื้นดินในระดับสูงสุด ติดตั้งระบบ LANTIRN Targeting Pod เรดาร์ติดตามภูมิประเทศ และระบบนำวิถีอาวุธแม่นยำสูง PGM ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งกลางวัน กลางคืนและในทุกสภาพอากาศความสามารถในการเปลี่ยนจากโหมดสกัดกั้นทางอากาศเป็นโหมดโจมตีพื้นดินได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ F-15 เป็นสัญลักษณ์ของเครื่องบินรบหลายภารกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ ระบบอวิโอนิกดิจิทัล Digital Avionics ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในคือ สมองและประสาท ของเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ Su-27 รุ่นแรกใช้ระบบอนาล็อกเป็นหลัก หน้าจอควบคุมยังเป็นแบบเข็มกลหรือจอ CRT ขาวดำ แต่เมื่อมีการปรับปรุงรุ่นต่อมาได้เปลี่ยนไปสู่ระบบจอดิจิทัลแบบ Glass Cockpit เพิ่มการเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบนำร่อง ระบบอาวุธและเรดาร์เข้าด้วยกันทำให้การควบคุมง่ายขึ้นและลดภาระนักบิน อย่างไรก็ตามปรัชญาของรัสเซียยังคงเน้น ความทนทานและความเรียบง่าย มากกว่าความซับซ้อนของเทคโนโลยี เพื่อให้เครื่องสามารถทำงานได้แม้ในสภาวะที่ระบบเสียหายบางส่วน ตรงกันข้ามกับ F-15 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนและล้ำหน้าที่สุดในโลก รุ่นใหม่อย่าง F-15E และ F-15EX มาพร้อมกับระบบ Mission Computer Glass Cockpit และ Sensor Fusion ที่รวมข้อมูลจากเรดาร์ ระบบเตือนภัยอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำวิถีอาวุธ และข้อมูลจากหน่วยอื่น ๆ เข้าไว้ในจอเดียวนักบินจึงสามารถมองเห็นภาพรวมของสนามรบทั้งหมดแบบเรียลไทม์ ความได้เปรียบนี้สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ที่เน้น Information Superiority หรือความเหนือกว่าทางข้อมูลมากกว่าความแรงของเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว สรุป 2 เส้นทางแห่งความสมบูรณ์แบบ เมื่อมองผ่านเลนส์ของเทคโนโลยีทั้ง 5 Fly by Wire เรดาร์ขั้นสูง ความคล่องตัว สมรรถนะหลายภารกิจ และระบบดิจิทัล จะเห็นได้ว่า Su-27 และ F-15 ไม่ได้อยู่ในเส้นทางเดียวกันแต่ต่างก็เดินบน เส้นทางแห่งความสมบูรณ์แบบของตนเอง Su-27 เป็นนักสู้ที่เชื่อในพลังดิบความคล่องตัวขั้นสุดและการอยู่รอดในสนามรบจริงมันเป็นเครื่องที่เต้นไปตามจังหวะแห่งแรงจีและพลังดันของเครื่องยนต์ ในขณะที่ F-15 คือเครื่องที่สะท้อนความแม่นยำของวิศวกรรม ความเหนือชั้นของข้อมูลและการวางแผนยุทธศาสตร์ก่อนศัตรูจะได้เข้าใกล้ ทั้งสองต่างเป็น ราชาแห่งฟากฟ้าของโลกคนละซีกที่ยังคงครองอำนาจทางอากาศมาจนถึงปัจจุบัน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings